อ่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการ ACP อะไรวะลืม
ไอ Company Cast Gaming
นะฮะจาก part ที่แล้วนะ ไปฟังเสียงตัวเองมานะฮะ เป็นคอร์สเกมมิ่งเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ต่อจากนิกกี้นะฮะผม โอเคครับ ขออนุญาตจับเมาส์นะ วันนี้ผู้จับเมาส์คือผมเองนะฮะ หลังจากที่ลง อี พี หนึ่งไปแล้วนะฮะ ก็
เฮ้ยแกไปเล่นด่านใต้น้ำเหอะ
ด่านใต้น้ำ
เออ
อันนี้คืออะไร คนแปลรับหน้าที่แปลด้วยครับ
ไปอ่ะ <laughs> กอสเปลไงกับบทเพลงเหมือนแบบที่ไอ้นั่นในโบสถ์อะ
อุ้ย อ๋อ
แกไปเล่นด่านใต้น้ำเถอะบอส
ใต้น้ำเหรอครับ
ไอ้ที่ว่าลงไปเปิดปั๊มอ่ะ
อ๋อ
น้องอนาถมาก ทีนี้มันก็ต้องไปหาคีย์การ์ดใช่ปะ
เฮ้ย เราลืมอะไรปะ
ฮะ
เราลืมอะไรปะ
เรายังไม่ได้คีย์การ์ดมา
บ้า นะ <laughs> รู้สึกว่าวันนี้เงียบไปปะ เอ้าเลือด
<laughs> วันนี้เงียบเพราะว่าบรรยากาศรอบตัวนี่เงียบมากไม่มีเสียงสัมประกาศรบกวนนะฮะ
เอ้า
เฮ้ย
เสียงตัวเองเหยียบเลือด
<laughs>
เราจะไปไหนเนี่ย
เมาส์เมาส์มันไม่ดีอ่ะพอเหอะ เอาเมาส์นี้ดีกว่า ตรงนี้ตัดไม่หมดเลย สำรวจสำรวจ เอาไอ้เหี้ย
มองไม่เห็น
reload
เอ้า เฮ้ยท่าน
กดอะไรนะกด
ท่าน กดอะไร กด
F เหรอ
กดคลิกขวาแล้วกด F ครับ เปิดกล้องก่อนสิครับ แม่โห
<laughs> กด reload ไปแล้ว
ผมว่าผม reload แบตจากสอง
ไม่เป็นไรมันมีถ่านอยู่ข้างล่างไม่เป็นไรหรอก
ฮะไม่รู้ละ เอ๊ะ ขวานี้ซ้ายได้ เรายังไม่เข้า
บอลมันต้องไปหาการ์ดก่อน
อะไรวะ นี่ spoil เลยเนี่ย แสดงว่าคุณดู spoil มาใช่ไหมเอ๊ะ
ไม่ใช่มันบอกว่าให้
เอ้า โอ๊ยเหี้ย อ๋อ ไอ้ที่ อ๋อ ที่เราอ่านในโน้ตน้ำป้าที่บอกว่าให้เราไปหา
ที่ไอคนตายที่มันแขวนคอมันบอกว่าให้ไปหาการ์ด
อ๋อ เออผมก็ลืมนึกเลย
เข้าใจปะ
ไม่อ่าน ถ้าถ้าไปหาการ์ดก็ เดี๋ยวนะ นั้นก็ทางนี้ โอ๊ยเหี้ยโอ๊ย อ๋อ คนบ้า เดี๋ยวนะ โอ้เจอ อ้าว วาร์ปเลย โอเค ช่างมัน
ไม่ไปหาการ์ด
นี่มัน
ที่ห้องไอ้นั่นน่ะ
ห้องน้ำ ให้หาการ์ดในห้อง ห้องอะไรครับ
ห้องอะไรก็ไม่รู้
อ้าว อุ้ย
แล้วก็ไปปลดล็อกใน security room ไม่ได้ฟังที่ไอ้นั่นมันพูดหรอ
ครับผม น่าจะรู้อยู่ว่าผมเก่งภาษาอังกฤษแค่ไหนอะ
เนี่ยห้องนี้ไม่ผ่านปะวะ
มีไหมอ่ะอ๋อมีไงสเกิร์ติชันชันจ้าทานทานจ้าเก็บเก็บสิจ้าจ้าขอบใจจ้า
ใครปิดประตูให้เราวะ
แมงวันเยอะไปเลย เออผมปิดครับมั้งมันเปิดมันปิดให้แล้วหรือเปล่า ปิดด้วย
เสียงคือกล้องมาก
นี่ไงตรงนี้ใช่ไหม
มันยังเปิดไม่ได้
โอเค อ่ะโอเคครับให้รู้กันนะจุดนี้ว่ายังเปิดไม่ได้ชึบ A ศูนย์สองหนึ่งเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้มันนี่มัน อ้าวไม่ให้เขาเข้า จืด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 โอ้อืม what what the
เสียงอะไรวะ
อืม อันนี้ครับโอ้โหดู
เนี่ย โอ้
เดี๋ยวมือ อ๋อมือเขากุดหรือว่าเขามือเขากำอะไรอยู่
มือกุดไปแล้ว
<laughs> ไม่รู้มือเขากำอะไรอยู่แล้วดูหน้าตาโอ้
โอ้
ดูหนังได้ฟิน
ถ้าทางจะโดนน้ำร้อนลวกมานะเนี่ย
ผมไม่ผมผมผมคิดว่าเขาน่าจะดูหนังแล้วเขาก็อาจจะแบบเออแฟบโดนหัวเปล่าแล้วแบบว่าไม่ได้ล้างอะไรมาหลายวันอย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็เลยเกิดการนูนขึ้นอะไรเกิดเงี้ยแล้ว
อือหือ
เขาแบบยังฟินอยู่เขาเลยยิ้มอย่างเงี้ยดูดิดูเขายิ้มดิ
นี่ยิ้มเลยเนี่ย
ยิ้มดูอ้าวเฮ้ย ดูสิ
ลงเป้าตลอดเลยเนาะ
ดูสิ ส่วนอันนั้นก็โดนโดนแฟนทิ้งครับผม
ปีกวิเวกเลย
โดนแฟนทิ้ง
สังเกตขาเลยค่ะ
ใช่โดนแฟนทิ้งฮะแล้วก็ไปเอาน้ำกรด
แฟบลงขาป่ะ
เออ
<laughs> ไปเถอะ
โอเค โอเคนั่นมีประตูรู้สึกครั้งนี้แสงจะสว่างเนาะ
ประตูนี้ประตูนี้เข้าดิ
ชึบนั่น
คนนั่นมีคนนอนอยู่เฮ้ยนั่งอยู่
ฮึบ
ตกใจ
กระโดดครับกระโดดแล้ว
ตกใจเสียงกระโดด
ฮึบโอเค
เฮ้ยนี่ไง
น่าจะคีย์การ์ดนะด้านหนึ่ง
รีบแล้ว
โอเคครับน่าจะกลับไปที่เมื่อกี้ละมั้งเออ ป่ะ เมียวเมียวเมียวมีลูกแมวเมียวเจออ๋อลืมนั่ง เมียวเมียวมาแล้วนะพี่ขอดูการ์ตูนจะขอดูการ์ตูนแบบมีความสุขนะตอนนี้ขนขาลุกครับผมอ่าขอบคุณมากครับไปแล้วครับพี่ผมไม่เปิดผมไม่ปิดประตูให้ ผม ไม่ปิดประตูให้พี่นะ
Run forward ดีกว่าไหม เผื่อเขาจะมาช่วยเราไงตอนที่แบบเราโดนอะไรแปลกๆอะไรแบบนี้
อ๋ออยากจะมาช่วยใช่ไหม เราเราต้องคิดแบบเกมครับวิ่งแล้วก็กระโดดครับ
<laughs>
กูว่าจะ พูดอะไร
ต่อยเลย
พูดอะไรโอ้ยเหี้ยเลย
นี่หัวโขกแม่งเลย
โอ้ยซาเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์อู้ เดี๋ยวไปไหนเหยียบไปไหนเหยียบครับเหยียบแบบเกมซอมบี้ครับเหยียบอ้าวไปละ
โดนบ้างไหมเนี่ย
ไม่โดนเลย เคลียร์ไปดีกว่า
นี่ไง
คือ
ทางไปห้อง security มี
เมื่อกี้จำได้ไหมว่าเราปิดประตูหรือเปล่าวะเออประตูยังปิดอยู่ดีใจจังเลยเปิดแป๊บ
ปิดแล้ว
โอเคครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดก็ ประตูลิฟต์สินะไหนว่าลิฟต์ โอ้วิ่งจนเหนื่อยละ
แหม part นี้เรามาแบบเงียบเลยทีเดียว
เงียบจังเลยทำไมมันเงียบจังงี้อ้าวลิฟต์เปิดไม่ได้แล้วเหรอ
เราคือความหลอนที่แท้จริงไง
เราคือความร้อนที่แท้จริงโอ้เย่
เจอกับความหลอนที่แท้จริง
แล้วกด Q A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  Q
เยอะบ้าไปแล้วเนี่ย คนคุมนี่บ้าไปแล้ว
อีดอ่ะ
นี่ร้อยปลดล็อก
อือหือแล้วแบบ
ปึ๊บ
เดี๋ยวกูจะเข้า
อะไร
กูจะเข้ากูจะเข้าเออ
อ่ะ
นอนสบายไหมจ๊ะที่รักตำรวจจ๊ะ รู้สึกวันนี้คนบ้าจะบ้าคนเล่นจะบ้า
<laughs> คนเล่นจะบ้านะดูไม่ค่อยแบบเป็นไอ้นั้นเท่าไหร่
นี่ไง ผมรู้แล้วว่าทำไมไอ้นี่ตายอ่ะ แอบเล่นเกมแน่เลยแล้วแบบอืมไม่สนใจโปรเจคเตอร์อ่ะแล้วก็มียามเข้ามาอีกคนนึงแล้วแบบมึงแอบเล่นเกมเหรอไอ้สัตว์แม่งไม่ชวนกูอ่ะเลยแบบฆ่าเลือดเข้าสาดเลยทีเดียวปะ
คือคือฆ่าตาย
เออ ช่างมันเถอะ
พวกเขาเอ้ย
น่าจะอ่าน
พวกเขาโกหก
พวกเขาโกหกนะงั้นเราจะโกหกมั่ง
ไหนแล้วต้องสนใจสิ่งรอบข้างบ้างอะไรบ้างเพื่อเป็นคำใบ้อะไรอย่างนี้
นะ กิ๊ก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 ผมเป็นกิ๊กกับใครกิ๊ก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  access อ่า โอเคครับ ฮะมีอะไรเกิดขึ้น
เฮ้ย
อู้ นั่นมันอะไรครับคัน
นักบุญไง
เอานักบุญที่เราอยู่ <coughs> โอ้ยรู้สึกเจ็บคอ โอ้แม่งเล่นจากที่สูงเมื่อกี้เจ็บปวดแป๊บ
เออไป
มา
ไป
ไปกันเลยดีกว่าโอเคเข้าช่องสะพาน
เข้าช่อง
สะพานเฮ้ยมัน
นี่ประตูห้องแห่งความลับ
ประตูห้องแห่งความลับความลับอะไร ความลับมันเคยมีอยู่ในโลกใบนี้ เฮ้ยเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกด space bar
ก็ spacebar ลืมครับโทษ อาจารย์นี่ทางนี้มีรู้สึกแสงสว่าง
อ่า
กระโดดสิครับเออขอบคุณมากครับโอเค
ข้ามอะไรวะ อะไรเนี่ย ต้องไปเปิดสอบปั๊มแก๊สที่แล้วก็ไปดึงเบรกเกอร์ที่อันนั้นหลักด้วยเพื่อ restart generator
เพื่อปั่นไฟโอเค
เออนั่นแหละ
มืดแป๊บ โอ้ my god
มีประตูอยู่สามบานไปไหนก่อน
อ่าผมคาดว่าประตูสามบานหนึ่งสอง
และสาม
สามลองเปิดประตูนี้ก่อน
ไปดูดิ
ตัวนี้ใกล้เกียจเดินอันนี้เปิดไม่ได้โอเคช่างมัน
เปิดไม่ได้ช่างมันเถอะ
แล้วก็ อ่า
ต้องไปประตูประตูนี้ประตูนี้
ตัวนี้น่าจะเปิดได้โอเคตัวนี้มีเตียงแอบได้
นี่ประตูไหนมีเตียงมีเตียง
ตัวนี้มีเตียงเก็บไว้เราชอบแอบใต้เตียง
ชอบใต้เตียงใต้เตียงปลอดภัยหัวล็อกเกอร์นะนี่คือความรู้ใหม่ถุย
ความรู้เก่า โอเคมาผมจะไม่เปิดไฟเปลืองแบบ
สำหรับคนที่เพิ่งเล่นไง
หนึ่งสองสามจึ๊ก อู้อู้ อู้
เพราะว่ามันจะเข้าห้องไหนที่เราแบบ
อู้
ใต้เตียงก่อนไหม
เออเออเฮ้ยเปิดอยู่เปิดกดดิกดกดเตียงอยู่ไหนเตียงโอ้
โอ้ย
โอ้
หุยลุ้นเมื่อกี้ลุ้นไม่ได้พูดอะไรเลย
เตียงอยู่ไหนหาเตียงไม่เจอนะ
หาเตียงตลอดอ่ะ
กึกกึกกึกมามามา
เอ้ย ปิดไปเลย
โอ้มาครับ เจ็บปิด อ่ามองแสงเขียวไว้ฮะ
อย่าโดนอะไรนะเว้ยเด้อ
มองไฟเขียวไว้หน้าพังผ่านตลอดครับผม โอเคมาไฟแล้ว
มองไม่รู้
อย่านะอุ้ย
เฮ้ย
มันทำไมมันต้องหันมาทางนี้ด้วยวะมึงคิดว่าบนเตียงมีคน
มันได้กลิ่นอายมนุษย์ไง
อ๋อเหรอมันเป็นคนเหมือนกันปะมันไม่ได้กินไอมนุษย์เอาวงกระบอง
คือกินมนุษย์เหมือนกันไงก็เลยแบบ
โอเคป่ะ
งั้นเราไปเปิดใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ก่อน
รอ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 อย่างผมมีคนสองปี
รอไม่ใช่รอ
เหรอ เอาไปไหนแล้ววะ
มันไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยมีแววปะ
โอ้ยมันอยู่ห้องนู้นเปล่า
ไม่รู้อ่ะ อุ้ยมีอะไรติดไฟ
มันอยู่ห้องนู้นเปล่าโดดลงมาดิ
ถ้าถ้ามันมาอีกทีนี้ผมวิ่งนะ
แน่นอนต้องวิ่ง
อุ้ยนั่นไง
เข้าห้องไปแล้ว
เกาหงไปแล้ว อุ้ยอย่านะ
เฮ้ยเชี่ยหันมา
อย่าครับผมถอยเลย
เชี่ยหันมาเชี่ยหันมา
ผมถอยเลยทีเดียว โอเค
เราต้องไปตบตลบหลังมันเว้ยลองอ้อมหลัง
มี snipe ไหม
อีบ้านี่มันเอาละ
ตึ้งยังล่วงเลย ถ้าผมกระโดดมันจะมาไหม มาไหม
เฮ้ย นี่อย่าไปทดลองไม่ใช่การทดลองวิทยาศาสตร์ที่ทดลองทุกอย่างได้นะ
แล้วผมรอตรงไหนดีวะ
มันมาตรงนี้เราต้องอ้อมหลังมัน
อ่ะผม
มันวิ่งอ้อมได้ไหม
ได้ได้ได้ รอมันกลับมา ถ้ามันไม่กลับผมจะเข้า โอ
แล้วมัน้คิดว่ามันจะเดินมาทางไหน
มันเดี๋ยวถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วมันไม่รู้ตัวเดี๋ยวผมจะเดินตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็
มาแล้ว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 
มันมาแล้ว ซ้ายครับ ซ้ายผ่านตลอดพี่เดี๋ยวผมแนะนำให้พี่เลี้ยวทางทางทาง
มันก็เสือกมาทางนี้ ดอก ดอกดอก
โอ้โหโอ้โหมันได้ยินเสียงคนเดิน เราจะเดินแบบชิวๆนะ แต่ถ้าได้ยินเสียงดึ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 งเมื่อไหร่นี้
ตึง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 
รู้เลยครับ
มีเตียงไหมห้องเนี้ย
เดินเข้าแบบปกติ
เฮ้ย
โอ้
มาแล้ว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 วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ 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 โอ้
วิ่งวิ่งวิ่งสลัดสลัดสลัด
โอ้แล้วแล้วมองข้ามกำแพงเลยเอ้ยเฮ็ดขึ้นสิครับ
เฮ้ย เย็ดแค่ไม่ขึ้นอีก
เปิดประตูสิครับ
พองงพองง
โอ้แล้วมันร้องเพลงร้องเพลงอัดห้อง
เตียงอยู่ไหน
เตียงไม่มี มีเตียงไหมไม่มีเตียงกูล็อกเกอร์ไหนแล้วเอ้ยล็อกเกอร์นี้ กูล็อกเกอร์ผิดหรือเปล่าวะไอ้
ช่างแม่งมันก่อนเถอะ หลบก่อน
เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีเมื่อกี้เขาบอกล็อกไหนวะกูล็อกขวานี่ว่าไอ้
ไปรอแน่มึงเอ้ย
reload แป๊บ โอเคครับ
ที่โหลดปุ๊บตายปั๊บเลยที่ตกเงิบ
โอ้ยอย่าอย่า
อย่านะอย่านะ
นั่นไง ตึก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  โอ้โอ้
ตามที่จกทักเลยมึง
โอ้เมื่อกี้ผม ผมเลือกล็อกเกอร์ซ้ายอยู่ขวาวะผมแนะนำว่าเกมนี้บอกเราต้องเลือกล็อกเกอร์ซ้ายขวา เล่นไปยังวะ ผมไม่ได้ยินเสียงมันเลยที่ผมปิดประตูอัดหน้ามันนะ
มันก็ตุ้มมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราจะวัดใจเปิดออกไปดูมันไหมล่ะ
ผมมีความมั่นใจว่า เอาไงเอากัน
มันอาจจะอยู่ตรงนี้ว่ะ
ว่ามันน่าจะไปแล้ว โอเค โอเคเจอทานเยส
โอเค
เจอทานเจอสวรรค์ ออกแสดงมันมาแล้วแต่มันไม่ได้ค้นอะไรนั้นเราก็
นี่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 ปึ๊บ
กึก
ยังไงประตูพังอยู่ใช่ปะ
เอาไงอะเปิดประตูแล้วผมไม่มั่นใจว่ะ
อืม เปิดล็อกเกอร์แล้วไฟดับอยู่ไหม ไฟติดแล้ว
คือผมว่ามันต้องมีการสังเกตว่ามันต้องเข้ามาประตูนี้เพื่อว่าว่าเหมือนได้ยินเสียงให้เปิดเกอร์อะไรอย่างงี้ว่า
อืมล็อกเกอร์มันดังไง
เกมผีทั่วไป ใช่ แต่ใต้เตียงนี่แน่นะ มาปะวะ ไม่มากูเปิด
น่าจะมาแล้วแหละเออ
ไม่มากูเปิด ไม่มาผมเปิด โอเคผมพูดหยาบไปหน่อยขอโทษแล้วกัน
เอาเอาเอา เอากล้องลงดิ
กล้องลง โอเค อุ้ย <laughs> กำลังจะกดคลิกซ้าย โอเค ไปแล้วอุ้ยล็อกเกอร์เมื่อกี้เลย
อุ้ยเฮ้ย
ล็อกเกอร์เมื่อกี้เลย
เป๊ะเลย
อุ้ยขวาร้ายซ้ายดี
เฮ้ยจะไปซื้อหวยก็ถูกเลยเนี่ย
เนี่ยเสียดายจัง
อื ม
ผมขอนับสิบถึงเก้า เอ๊ะ เก้าถึงสิบ เอ๊ะ
หนึ่งถึงสิบ
เออ ก็ผมจะออกไปนะฮะ
เอาละหนึ่งสอง
หนึ่งครับผม สองครับ นับไวไปไหมครับ
สาม สี่
สี่ครับผม ห้าครับ
ห้า
หกแล้วครับ
หก เจ็ด
เจ็ดนะฮะ แปดแล้วนะฮะด้วยครับ
แปด เก้า
เก้าเลยทีเดียว
สิบ
สิบเปิดแล้วครับ
เอาไปเปิดปึ๊บ
เพิ่มพึ่งอะไร อ
อื
ื
มหนีไม่ได้ด้วยห้องแค่เนี้ย
ม
Q Q E Q E
โอเค เคลียร์
หันมาอยู่ตรงนี้ถึงกับอึ้งเลยนะ คิดว่าไฟติดยังวะ
ชื่อชื่อบอกว่าน่าจะ อุ้ยอะ แล้วกี้แล้ว อุ้ย shit oh what the fuck help me please help me help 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 ทางไหนทางไหน
โอ้ please
help me โอ้แล้วก็โอ้ แล้วก็โอ้แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวนะ
help me อ้าย อยู่นี่อยู่นี่
เปิดอันนี้โอเค
ปั๊บ ปึ๊บ
ไงครับไงครับ
เออ
ไงครับโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เร็ว วน
วิ่งวิ่งหนีวนต่อครับหนีวน
วิ่งวิ่ง วิ่ง
ไอ้เหี้ยไม่ยุ่งเมื่อกี้แบบ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ย
อืม วิ่ง เรียบร้อย
อะไรวะกูหนีพ้นแล้วนะมึงวิ่งไวขนาดนั้นเลยเหรอ้
โอ
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูกรีดแบบ
ย save ยังอะ
เหมือนเมื่อกี้ผมเห็น save ล่ำไรนะโอเค ไอ้เหี้ย
โอ้ยอะไรอะ
กูกรีดแบบว่า
สรุปได้แล้ว
เมื่อกี้กูกรีดแบบว่านะ
คิดแบบประสานเสียงกันเลยทีเดียวนะ save แล้ว
ใครแยกเสียงผมออกได้คือสุดยอดมากว่าเสียงผมอันไหนนะให้ทายเลยทีเดียวนะสำหรับคลิปนี้นะ อี พี สองนะ โอเค
แต่คลิป อี พี แรกเราบอกว่าหลอนกว่านี้มีอีกไหม
มีอีกไหมอะมาเจอตอนนี้เข้าไปครับไอ
โอ้ ยเชื่อเลย
โอ้ what the hell
สมคำล่ำลือจริง
โอเคไอ้เจอโน้ต
แฟ้มแฟ้ม
เก็บ
document
กูไม่อ่าน
ไม่อ่านอยู่แล้วนะ
เกมทั่วไปนะสำหรับเนื้อเรื่องแบบนี้นะเราจะไม่อ่านครับผมยกเว้นว่าเป็นเนื้อเรื่องจริงๆนะเราจะอ่านครับผม
โอ้
เอา save วิ่งแล้วโอเคครับ
save วิ่งเรียบร้อย
save เราวิ่งครับผม save เราต้องวิ่งครับ save แล้วอย่าเดินครับเขาบอกว่า save วิ่งครับเอ๊ะเอออ๋อให้เราไปที่ห้องเดิมใช่ปะ
เอ๊ะ ฮะ
โอเค
เพื่อไปปลดลงก่อนก่อน
ชึบหน้าวิ่งแบบสไตล์ดีโอนะ
ไปต่อต่อต่อ
เมาส์เมาส์เมาส์จ๋าโอเค save แล้วอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้โหโดนตุยตุบ
เชี่ยมันเอาอะไรมาให้ฉีดฉีด
อุ้ยไหวอากาศ
เวก้า
โอ้ my god รู้สึกโอ้
รู้สึก frame rate ตก
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this
ไอ้ ที่แล้ว ขอโทษนะดูสิไหวอากาศอันใหญ่มีกลมๆสองอันนะอันกลม
Not yet.
อย่าดิ้นสิ
There is so much yet for you to witness.
นายต้องยอมฉันทุกอย่างเออเกยังพานรก
จ้าเป็นคนโรคจิตอ่ะ
Will you see it?
ดูนั่นสิ
หมดความน่ากลัวเลยดูนั่นสิ
Can you?
เห็นไหม เรา มีอาเบะซ่อนตัวอยู่ในนั้น
Our Lord, the Walrider, tearing his truth
โอ้โห
โอ้พร้อมกับเสียงรถไฟ
to the unbelievers.
แสดงว่าจุดสิ้นถึงจุดสูงสุดแล้ว ดูสิเห็นไหมอาเบะมันจะได้ตื่นตัวทหาร เอามันมีความแค้นมาก่อนดูสิมันจะลากไปเข้าห้องน้ำ
โอ้ยแบบหมดความน่ากลัวเลยอ่ะ
อ่ะมันบอกว่าเอ่อสรุปง่ายๆนะมันบอกว่ามันจะพาเราไปเข้าห้องนอนนะ
แน่นอน
ห้องนอน นะ บอกว่ามันเดี๋ยวเราว่ามันจะทำมันจะให้เราไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเคฮะแล้วรอโหลดวิ่งครับผม
Loading
โหลดดิโหลดแล้ววิ่ง
Loading วิ่งอย่างเดียวเลย
เออนะฮะณจุดจุดนี้นะโอ้ยเจ็บคอเลยทีเดียวกรีดเมื่อกี้แบบ กรีดไม่ใช่เสียงผู้ชายด้วยนะ <laughs> นะก็ยอมไปร้อนดูหลายๆรอบได้นะแนะนำว่าณจุดจุดนี้ระหว่างที่เรากำลังเพ้ออยู่แต่ว่ารอโหลดเยอะโหลดนานจังเลย
จะไปโหลดหนังแปลก
อ่า
แพ้เสียงกรีดเปล่า
เสียเสียงกรีด โอเคมา
มาแล้วมาแล้ว
อู้อืมเสียงแบบเออรู้สึกเจ็บตูดอะไรอย่างนี้
ห้องสีขาวด้วยนะ
สีขาวด้วย
หรือว่าเสียความบริสุทธิ์เหรอใช่ไหมเนี่ย
โอ้โอ้รู้สึกว่าจับจับหน้าอกหรือว่าหน้าอกช้ำหรือเปล่า โดนบีบแรงอะไรประมาณนี้ โอเคครับคุมหน้าขาคุมหน้าเข่าหัวเข่าโอเคยังอุ้ย
อุ้ยมีกล้องอยู่นี่มาถ่าย
เหลือกล้องมาให้มันหมายความว่าอย่าง แล้วมาผมถ่ายอะไรให้เราไว้ว่าโอเคครับ
เดี๋ยว
ก็มาสำรวจห้องก่อนแล้วกัน
ดูห้อง
เดี๋ยวต้องสำรวจว่ามีน้ำขาวคราบขาวๆหรือเปล่าแต่ห้องนี้มันห้องขาวเลยนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นั่นไง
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 อุ้ยมองก็เสียงเจ้า
เป็น คาบคาบเลย
แสดงว่าพระเอกของเราเวลอาเชอร์เรียบร้อยไปแล้วนะ
เรียบร้อยอะเราอย่าเอาผู้ชายคนนี้จับทำ
เขาเขาเขาจารึกอะไรไว้หรือเปล่าดูสิ เดี๋ยวจินเพจไว้อะมีการไว้อะไรด้วย แล้วก็เขาจะไม่ฆ่าเขาไม่เคยฆ่าศัตรูของเขา
แม่ไม่เคยฆ่าศัตรูเราเปลี่ยนจากศัตรูเป็นอย่างอื่นดีไหมครับเราจะไม่ฆ่าเขาจะไม่ฆ่าคู่เกย์ของเขา เดี๋ยวเรามาเล่นเกมผีหรือเรามาเล่นเกมอะไรวะเนี่ย
ความรักระหว่าง ระหว่างนักบุญกับ
กับ
นักจุลลิส
จินเนอริสนะฮะสร้างเป็นอะไรที่น่าสมสม จะพูดว่าสมเพชหรือว่าจะแบบยังไงดีล่ะ โอเค
ตายแล้ว
จึ๊บ
เราไปพาดพิงเขาเปล่าเนี่ย
เออเดี๋ยวนะโอเคอันนี้อะไรครับแต่
เบนนี่
เบนนี่เบนนี่นี่คนก่อนหรือเปล่า
follow this here ตามอะไรวะ
ตามอะไร นี่
follow this way
ให้ให้เราตามอะไร
เบนนี่อยู่ที่นี่ตามไปตามไปตามทางสักอย่าง
แสดงว่าเขาเคยเป็นคู่เก่าแล้วเขาก็แอบหนีหนีออกไปเปล่าครับ
ใช่
โอเคครับก็สำหรับ part อี พี สองก็ขอจบแต่เพียงในห้องขาวๆที่เต็มไปด้วยคราบคราบ คราบอะไรก็ไม่รู้นะ
เข้าอะไรไปจินตนาการเราเองอะ
โอเคครับเป็นจินตนาการแล้วความ imagine ของทุกคนอุ้ยอ่ะมีกระโดดปีนได้ด้วยเออดีฮะ ยืนขึ้นครับยืนขึ้นบนที่นอนเลยนะนั่นจุดๆนี้ครับผม
เปิดฝาแล้วเอ้ยมีฝาดีว่ะ
ไม่มีฟ้า โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้กับความความจะพูดว่าความหล่อหรือความฮาดีวะ ก็สำหรับความหล่อในครั้งนี้กับและความฮาปนไปวนมานะฮะก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ถ้าบิดมันแบบใช้ได้เลยเนาะโอเคครับ
เออ คุณคล่องตัวไงคล่องตัว
โอเค ก็จบแล้วล่ะอ่ะตอนนี้ก็ เอฟ เก้า อยู่ไหนวะ